รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรานำคุณผู้ชมมาพร้อมกับความสวยงามของสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากไก่งวงค่ะเราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนไก่งวงราชบุรีสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถจำหน่ายได้ทั้งตัวเลยนะคะนอกจากจะเป็นอาหารแล้วนี่ค่ะขนของเขานะคะก็ยังสามารถมาเป็นเครื่องประดับสวยๆแบบนี้ได้ด้วยค่ะนอกจากนี้มูลของไก่งวงก็ยังสามารถจำหน่ายสร้างราคาได้ด้วยนะคะข้อมูลเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปศึกษาเรื่องนี้กันค่ะ
ปัจจุบันค่ะไก่งวงกำลังเป็นสัตว์เศรษฐกิจทางเลือกใหม่ที่มีราคาสูงเนื่องจากเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติและในประเทศไทยมีการเพาะเลี้ยงน้อยค่ะตลาดมีความต้องการสูงทั้งในตลาดผู้บริโภคและอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงทั้งในและต่างประเทศเนื่องจากไก่งวงค่ะยังเป็นโปรตีนทางเลือกหนึ่งที่ดีและมีคุณค่าสูงทำให้ราคาจึงสูงตามไปด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูความสำเร็จของฟาร์มไก่งวงของชาวบ้านที่บ้านเรานี่แหละค่ะที่รวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนสร้างรายได้จากการเลี้ยงไก่งวงได้อย่างไรเราไปติดตามชมค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะแล้วก็อยู่หน้าฟาร์มไก่งวงด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับทางด้านประธานวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะคะคุณพี่ศรีสุนันท์พวงอินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีลูกคู่รับด้วย ต้องถามก่อนเลยค่ะว่าวิสาหกิจชุมชนไก่งวงราชบุรีเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงคะพี่
เริ่มต้นมาจากการที่เราเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามก่อนเนาะค่ะ ก็ พอเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามแล้วก็คือต้องบอกว่าเริ่มต้นมาจากการที่เราซื้อกินแล้วแพงก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอซื้อกินแล้วแพงเงี้ยค่ะเราก็เอามาเลี้ยง พอเอามาเลี้ยงเริ่มมีเยอะขึ้น ตลาดที่เราทำทีนี้มันไม่ใช่ตลาดเนื้อมันเป็นตลาดสัตว์สวยงาม
อืม
พอเราเลี้ยงมาในตลาดสัตว์สวยงามมาพักหนึ่งอะค่ะ มันก็จะมีไก่จำนวนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น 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 แล้วก็เลยมีสมาชิกรอบๆในชุมชนเราเนี่ยหลายคนมากขึ้น ก็เลยมาจับกลุ่มกันเพื่อที่จะมาทำตลาด
อืม
ใหม่ก็คือเป็นตลาดเนื้อค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำตลาดสวยงามเนี่ยค่ะ มันใช้ตัวเมียห้าตัวตัวผู้หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นตัวผู้เวลามันเกิดมันก็จะมีเหลือเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องมารวมกันเพื่อที่จะทำตลาดเนื้อไก่งวงขึ้นมาค่ะ
ค่ะ กี่ปีแล้วคะในส่วนของการทำตรงนี้
เออเราเลี้ยงมาก่อนหน้าที่จะจดวิสาหกิจอยู่ประมาณหลายปีเหมือนกัน สามสี่ ปีอะค่ะ แล้วเราก็มารวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมื่อเอ่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อะค่ะ
อืมหกสิบเอ็ดที่ผ่านมานี่ก็ไม่ไม่กี่ปีไม่ได้นานมากสักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ประมาณ ห้า ปี
ค่ะ แต่ทีเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าโอ้ด้านหลังเราเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีลูกคู่รับกันเป็นหมู่คณะ ที่นี่ตอนนี้เลี้ยงสักประมาณสักกี่ตัวได้คะพี่
ค่ะ เอ่อที่นี่เราเลี้ยงแม่พันธุ์ ถ้าสมมติว่าเป็นของกลุ่มที่นี่ก็จะมีแม่พันธุ์ในส่วนของโรงฟักอยู่ประมาณ ห้าร้อย แม่
โอ้
ค่ะ
ห้าร้อยแม่
ใช่ เพื่อที่จะผลิตลูกป้อนให้กับเอ่อสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจ
เยอะมากเลยนะ
ชุมชนนะคะ
ค่ะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราเราเราจำหน่ายตรงเนี้ยเราจำหน่ายเป็นเป็นตัวเป็นเป็นหรือว่าเป็นเนื้อหรือยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าไก่งวงราชบุรีเรานะคะ เราทำในรูปแบบของการครบวงจร
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เลี้ยงพัฒนาแม่พันธุ์
อ่าฮะ
ผลิตลูก
ค่ะ
จนกระทั่งแปรรูปจำหน่าย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือที่เราเห็นนี่คือแบบแม่พันธุ์
อันนี้จะเป็นส่วนของแม่พันธุ์ค่ะ
อายุเขาประมาณกี่ปีถึงได้เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ของเรานะคะ เราจะใช้แม่พันธุ์ที่คัดขึ้นมาเป็นแม่พันธุ์ที่อายุประมาณ แปด เดือนค่ะ ตัวผู้ก็จะประมาณสัก
อืม
สิบ เดือน
อืมแปดเดือนสิบเดือนคือเป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆเขาไข่ก่อนหน้านั้น แต่ว่าไข่รังแรกเราจะไม่ใช้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดูไข่ก็คือต้องดูรูปร่างที่มัน สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะคัดมามาเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ
เพื่อที่จะมาผลิตลูกสู่กลุ่มเกษตรกรของเราต่อไปค่ะ
ค่ะ ตัวไก่งวงเนี่ยเขามีสายพันธุ์ไหมคะ
มีค่ะ
มีกี่สายพันธุ์
ไก่งวงในประเทศไทยนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น แบ่งเป็นสองแบบก็คือสายพันธุ์ที่พัฒนาแล้ว แล้วก็เป็นสายพันธุ์ ดั้งเดิม
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมอะค่ะ น้ำหนักตัวเมียนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสามกิโลครึ่งไม่เกินสี่กิโล ลักษณะเนื้อก็จะแน่นหน่อยค่ะ ตัวเล็ก
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของตัวผู้ อันนี้ตัวตัวเมียนะคะ ถ้าในส่วนของตัวผู้ก็ จะน้ำหนักอยู่ประมาณไม่เกินหกกิโลครึ่งอะค่ะ ในอายุการเลี้ยงที่อยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนถึงจะจำหน่ายได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ในส่วนของสายพันธุ์ที่พัฒนาแล้วนะคะ อันนี้ เป็นสายพันธุ์ที่เราพัฒนาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณสี่เดือนก็เริ่มจำหน่ายได้ ตัวเมียก็จะอยู่ประมาณที่
อืม
หกเจ็ด กิโลเหมือนกัน แต่ตัวผู้ก็จะอยู่ที่ แปดถึงสิบ กิโล
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ที่จำหน่ายได้ราคาจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียยังไง
ค่ะ ถ้าจำหน่ายได้ราคาก็จะเป็นตัวผู้ เพราะตัวผู้ตัวใหญ่และเนื้อเยอะกว่า ตัวเมียค่ะก็จะมีโครงสร้างที่เล็กกว่า
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตลาดตัวเมียก็ยังเขาเรียกอะไร มันขึ้นอยู่กับตลาดมากกว่า
ค่ะ
จริงๆมันมันมันสามารถที่จะจำหน่ายได้ทั้งสองประเภท เพราะอย่างคนที่ต้องการใช้ไก่งวงตัวเล็กก็จะใช้ตัวเมีย ซึ่งมีโครงสร้างเล็ก
ค่ะ
กว่า และส่วนที่เขาต้องการที่จะเอาไปอบในเทศกาลเอ่อ Thanksgiving ก็จะเป็นตัวผู้ เพราะว่าฝรั่งนิยมใช้ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าเรามีไก่งวงอ่ะจริงๆในในเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนไก่งวงราชบุรีอะค่ะ เรามีไก่งวงในในสองสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์พื้นเมืองกับสายพันธุ์ตัวใหญ่
ค่ะ
ตัวใหญ่ก็จะไปเหมาะกับการตอบสนองต่อตลาดที่มีความต้องการใช้เนื้อเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวเล็กอาจจะเป็นไก่โครงสร้างเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตลาดที่จะเป็นเช่นตลาดโรงงานเพทฟู้ด
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ไก่งวงตัวเล็ก ๆ ที่จะเอาไปพร้อมบดหรือบดทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงไก่งวงนะคะ มันจะมีลักษณะสองสายพันธุ์ออกมาจำแนกก็คือโครงสร้างเล็กกับโครงสร้างใหญ่ เพื่อที่จะสนองต่อตลาดที่ที่ที่เขาเรียกอะไรเราก็ต้องผลิตเพื่อให้ตรงต่อความต้องการของตลาดนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในประเทศไทยนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นไก่งวงที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้นะคะก็ตลาดโลกอะค่ะมีความต้องการไก่งวงของประเทศไทย เพราะว่าเอกลักษณ์ของเรานะคะ ก็คือเราเลี้ยงอย่างแบบธรรมชาติไม่มีฮอร์โมนในการเร่งการเจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไก่งวงของเราอะค่ะเป็นโครงสร้างที่เหมาะและพอดีกับผู้บริโภคด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างต่างประเทศอะค่ะเวลาเขาเลี้ยงในระบบ อี แวป อย่างเงี้ยค่ะ หรือมาตรฐานฟาร์มอะค่ะก็จะอยู่อย่างแออัด
ค่ะ
และไก่ของเขาก็จะตัวโตมากกว่าของเราเยอะอะค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนของเรานี่คือตอนนี้เนื้อเอ่อมันก็เหมาะกับผู้บริโภคด้วยเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าอะไรเดียเราเลี้ยงพอยังไม่มีฮอร์โมนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเหมาะแก่คนตลาดของคนรักสุขภาพ
อืม
อย่างถ้าสมมติเราไปทำอาหารสัตว์เลี้ยงหรืออาหารเพทฟู้ดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเหมาะแก่แก่แก่น้อง เพราะว่าเราไม่มีฮอร์โมน
อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในนะคะ เป็นเป็นโรงเรือนที่คุณพี่บอกไว้แต่ว่า
สำหรับเลี้ยงไก่งวงอะค่ะ
สำหรับเลี้ยงไก่งวง แต่ทีนี้ตรงนี้เป็น
ใช่ โซนอนุบาลไก่เล็ก
โซนอนุบาลไก่เล็กตัวน้อยๆเราเปิดดูด้านใน
ค่ะ ค่ะ อันนี้พอออกมาจากตู้ฟักนะคะ ก็จะมาอยู่ในคอกนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เพื่อให้ให้มีความอบอุ่นนะคะ
ค่ะ อือหือ
และการที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ป้องกันยุงด้วย เพราะเพราะไก่งวงมันแพ้ยุงเนาะ
อ๋อ
ค่ะ อยู่ในที่อบอุ่นแล้วก็อยู่ในที่ที่ไม่ให้ยุงกัด
แต่ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนที่ที่ฟักออกมาจากจากไข่
อ่าตอนนี้ที่ฟักออกมาจากไข่หยุดเนี่ยรุ่นนี้หนึ่งอาทิตย์
ออกจากไข่ อ่าฮะหนึ่งอาทิตย์
อ่าดูประมาณอันนี้ประมาณสี่วันประมาณ
โอ้ตัวใหญ่นะ
ค่ะ ประมาณสี่
ออกมาก็คือตัวใหญ่แล้ว อันนี้ถัด
ไม่มันเกิดมาเป็นลูกไก่ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะพอพอนั่นเขาจะมีพัฒนาการนอกเปลือกค่อนข้างเร็ว
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นไก่โครงสร้างไก่งวงโครงสร้างใหญ่อะค่ะไก่ตัวใหญ่
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็น
เป็นอนุบาลที่ต่อจากอนุนะคะอันนั้นจะเกาะเนี่ยจะเกิดทอนกันอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ โอ้นี่ห่างกันคืออาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ค่อนข้างจะไซส์ไซส์ใหญ่แล้วนะ
ใช่ ใช่ก็ห่างกันอาทิตย์หนึ่งอะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะฟักมาครั้งหนึ่งอาทิตย์ก็จะฟักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าตัว เขาเรียกว่าไซส์ของตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่
เขาพัฒนาค่อนข้างเร็วอะค่ะ อย่างอันนี้กับอันนู้นก็ห่างกันอาทิตย์หนึ่ง
แต่ทำไมราคาแพง
เอ่อเขาเรียกอะไรดีอะอยู่ในโหมดประโยชน์เยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ราคาแพงเพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยคนยังเลี้ยงน้อยอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือเขายังเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่มีคนในประเทศไทยเราค่อนข้างเลี้ยงอย่างน้อย
ค่ะ
อ่ะค่ะ ก็ยังรอการส่งเสริม เอ่อเพื่อการเปิดตลาดอยู่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้จริงๆอ่ะไก่งวงในประเทศไทยเรามีตลาดที่มีความต้องการเยอะมาก ค่ะ
ก็คือยังมีคนคนเลี้ยงน้อยแต่ความต้องการเยอะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ราคาสูงอ่ะเราไปดูทางด้านนู้นอันนู้นอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ อ่าอันนู้นก็อยู่ประมาณสามอาทิตย์ อันนี้หนึ่งอาทิตย์ อันนี้สองอาทิตย์ ตัวนู้นก็ประมาณสามอาทิตย์อะค่ะ
สามอาทิตย์ นี้เราจะดูยังไงว่าอันไหนเขาเป็นตัวผู้ตัวเมียเราสามารถดูตั้งแต่ไซส์เล็กๆนี้ได้เลยไหมคะ
ถ้าดูไซส์เล็กก็ต้องเปิดก้นปกติอะค่ะ ก็จะเปิดดูที่ก้นมัน
อ่า
แต่ถ้า
เราต้องดูประมาณไหนอายุประมาณไหนถึงจะดูได้
จริงๆไก่เล็กๆอะค่ะ เขาก็จะเปิดก้นดูได้แล้ว ดูเพศได้คัดเพศได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวโตๆอย่างเงี้ยค่ะ โครงสร้างก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คือ ตัวผู้จะโตเร็วกว่าตัวเมีย
ค่ะ
ค่ะ ไก่งวงอะค่ะ เป็นสัตว์ที่เขาเลี้ยงง่าย ชอบอากาศร้อนๆแบบบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โตไวตัวใหญ่เนื้อเยอะ ค่ะ
ชอบอากาศร้อนเหรอ
ใช่ ไม่ชอบไม่ชอบหนาวไม่ชอบฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหแปลกเนาะ ค่ะ
แล้วก็ตัวไก่งวงอะค่ะ จะอยู่ในโหมดประโยชน์เยอะ เพราะว่าตัวโปรตีนค่อนข้างจะสูงกว่า สัตว์ชนิดอื่นๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำก็คือสัตว์ที่เรากินเนื้อเนาะไก่งวงก็จะอยู่ในโหมดของโปรตีนที่สูงและย่อยง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จึงเป็นที่นิยมของผู้บริโภค แล้วก็เป็นที่นิยมของการที่จะเอาไปทำอาหารสำหรับน้องหมาน้องแมว เพราะว่าตัวโปรตีนอ่ะจะไม่แพ้ฮอร์โมนเหมือนตัวไก่เนื้อทั่วๆไป
แต่มันแพงมากเลยนะคะกับการไปทำเป็นอาหารของน้องหมาน้องแมวเนี่ย
ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอาหารของหมาน้องแมวนะเป็นเกรดเนื้อที่ใช้วัตถุดิบที่พรีเมียมมากๆนะคะในการผลิต
อ่าฮะ ค่ะ
วัตถุดิบบางตัวแบบแพงแบบแพงมากๆเพราะว่า เพราะสัตว์เลี้ยงพวกนี้ค่ะเขาจะไว
ค่ะ
ไวต่อฮอร์โมนหรือไวต่อต่ออาหารที่เขากินเข้าไป
ค่ะ
เพราะว่าโปรตีนบางตัวหรือว่าฮอร์โมนบางตัวจากไก่เนื้อเนี่ยค่ะบางทีกินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ขนเขาร่วง
อืม
มันก็จะเป็นปฏิกิริยาทีนี้ก็เลยตัวตัวเจ้าไก่งวงเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นโปรตีนที่เป็นเป็นตัวเลือกที่เขาจะใช้ไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้จริงๆอ่ะวอลลุ่มในการใช้ตัวเนื้อไก่งวงเอาไปผลิตอาหารสัตว์มันก็เยอะ ค่ะในประเทศไทยเนาะและในส่วนของตอนนี้ค่ะตลาดของผู้บริโภคก็ โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ มีลูกค้าต่างประเทศให้ความสนใจเพราะว่าพอมากินไก่งวงจากประเทศเรากับที่เขาเคยบริโภคจากผลิตจากประเทศอื่นไก่งวงของเรามีรสชาติเนื้อที่อร่อยกว่า
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นดีกว่านะคะอ่าไซส์ประมาณไหนที่ที่เราขายได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ต้องบ บอกว่าไก่งวงนะคะ เราก็จะเลี้ยงในรูปแบบของสองลักษณะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในคอกยกพื้นกักขังอ่าคอกยกพื้นกักขัง
อันนี้คือเป็นการยกพื้นอ่ะ
แล้วก็แบบบริเวณกักขังแบบปล่อยเลี้ยงอิสระก็คือจะสามารถลงพื้นได้อ่าสามารถเดินได้ใช้ชีวิตอิสระคลุกฝุ่น
ค่ะ
แสดงความเป็นธรรมชาติของสัตว์ แล้วก็มีแปลงหญ้าให้เขาเดินเพราะฉะนั้นไก่งวงที่เราเลี้ยงก็จะมีอยู่สองรูปแบบที่ที่เราจะเลี้ยงเพื่อตอบสนองต่อตลาด
อ่าฮะ อ่า อ่ะทีนี้เราเห็นชัดๆเลยค่ะพี่
ค่ะ
อันนี้คือตัวผู้หรือตัวเมีย ดูยังไง
ตัวผู้ค่ะ
คือที่มีมีมีหงอนออกมาอย่างนี้คือเป็นตัวผู้
อ่าค่ะ ค่ะ ลักษณะการสังเกตนะคะ ไก่งวงตัวผู้ก็จะมีโครงสร้างที่ใหญ่ มีจุกคอยันยานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวเหนียงที่สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ
อ๋อ
บางตัวสีเขาก็จะไม่ตื่นเต้นหรือว่าไม่อ่า
อันนี้คือเขาเขาเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเขาเขาขู่เราหรือว่าไง
อ่า ไม่ค่ะ อันนี้ก็คือจะโชว์ว่าเขาหล่อนะ
อ๋อ
คือคือฉันมีความพร้อมอ่ะ ฉันดูดีอ่ะเออ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
คืออันนี้เขาจะเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอตัว
ใช่ค่ะก็จะมีเป็นสีน้ำเงิน สีขาวซีดๆแบบตัวนู้นตัวนู้นก็คือไม่สนใจโลกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ฉันก็อยู่ของฉันซีดๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เขาแบบพร้อมโชว์มาก ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง
อ๋อ
สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาเอาเขาโชว์ให้เราดูนะคะว่าเขาเขาหล่อมาก <laughs> เขาหล่อมาก
ใช่ก็คือโชว์ พวกนี้ไก่พวกนี้ก็จะอ่าไก่งวงพวกนี้จะอายุประมาณอยู่ที่ห้าเดือนนะพร้อมเข้าเอ่อ
สู่การจำหน่าย
อ่าเข้าไปแปรรูปเป็นเนื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปแปรรูปนะคะเดี๋ยวเราไปดูอันไหนเป็นตัวตัวเมีย นี่หนูยังยังไม่ค่อยชัดยังไม่ค่อยชัดเจนยังดูไม่ค่อยถูก
ค่ะ ตัวไก่งวงนะคะ ที่เราเลี้ยงที่นี่หลักๆ ก็จะเป็นขาวสมอลไวท์พันธุ์พัฒนาแล้ว แล้วก็จะเป็นอนามิกันบอนอันนู้นนะคะ สีดำๆนู้นนะคะ
สีดำๆ
ใช่
ก็คือมีตอนนี้มีหลักๆคือสองสายพันธุ์ถูกไหมคะ
ที่เราทำพันธุ์เนื้อเนื่องจากเขามีโครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็เนื้อที่เยอะ แล้วก็ในส่วนของการเลี้ยงอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะแยกคอกตัวผู้กับตัวเมียเวลาขุน เพื่อที่จะให้เขาไม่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 กินอาหารทันกัน แล้วก็ไม่รังแกกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคอกตัวผู้
แสดงแสดงว่าคืออันนี้ตัวผู้ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็คือตัวเมีย
อันนี้อ้อจะเป็นตัวเมีย ตัวเมียจะไม่ค่อยมี
ใช่ เหนียงใช่ก็จะซีดๆค่ะ
สีสันเท่าไหร่ ก็จะเป็นซีด
อันนี้คือจะเป็นตัวที่พร้อมไปแล้วก็อยู่ประมาณห้าเดือนนะคะ
ๆอ่าฮะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์เนื้อ
ที่เขากำลังโชว์ให้เราดูอยู่นะคะว่าเขารูปร่างหน้าตาดี
ค่ะ ไก่งวงอะค่ะ ถ้าถ้าอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะ ก็คือจะแสดงว่าอยู่ในอารมณ์ดี
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี
อ่า
ค่ะ อันนี้คือแสดงว่าเขาไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ลักษณะของการแสดงความสมบูรณ์ของของเขาค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเขาป่วยเขาก็จะยืนนิ่งๆ เหี่ยวๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าไก่งวงเราร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ค่ะ
แล้ววิธีการเลี้ยงขุนของเรานะคะ เราก็จะเลี้ยงบนคอกยกพื้นที่ใส่แบบไม่หนาแน่นมาก อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะทำให้ไก่งวงของเรามีคุณภาพเนื้อที่ดีและไม่มีกลิ่นสาบ เพราะว่าพอเวลาถ่ายปุ๊บมูลก็จะลงอยู่ด้านล่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเรานะคะก็คือจะมีการนำขนเรามีการแปรรูปแบบครบวงจรที่นี่เราเริ่มตั้งแต่การผลิตภัณฑ์ถึงการจำหน่ายขาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อือหือ
ในส่วนของสมาชิกเราก็จะมีหลากหลายแบบนะคะ ก็จะมีตั้งแต่คนผู้สูงอายุที่นำขนไปแปรรูป หรือในส่วนอันนี้นะคะ เราก็จะส่งสวนมะพร้าวน้ำหอม
อ่า
ค่ะ เป็นหลักก็คือตอนนี้มียอดจองมาจนจนเราเราผลิตไม่ทัน
ค่ะ
เพราะว่าพอเวลาไปใส่มะพร้าวน้ำหอมค่าความหวานเขาก็จะขึ้นแล้วลูกก็จะดก
อื
แล้วตอนนี้ราชบุรีเราอะค่ะ เป็นแหล่งที่ผลิตมะพร้าวน้ำหอมขนาดใหญ่ มันทำให้ตอนนี้
ค่ะ
ที่ไก่งวงเรานี่มีคนจองแบบยาวมาก้
โอ
ค่ะ
อ่าเรียกว่าตอนนี้นะคะเราได้รับการทักทายจากสมาชิกในนี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
ค่ะ
จะไปต่อยอดในเรื่องของศาสตร์เศรษฐกิจอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าที่นี่เนี่ย เสียงดังมาก <laughs> เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ
ค่ะ
ด้วยการที่ไก่งวงค่ะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ทำให้วิสาหกิจชุมชนมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไก่งวงให้เป็นหลากหลายเมนูนอกจากจะจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์สดที่สามารถสั่งได้ทั้งแบบทั้งตัวหรือแบบที่จำแนกออกมาเป็นแต่ละชิ้นส่วนก็สามารถเลือกได้ค่ะ ชิ้นส่วนของแต่ละส่วนนะคะก็จะมีการแพ็คด้วยระบบสูญญากาศที่รับรองถึงความสะอาดนอกจากชิ้นส่วนสดแล้วนะคะพี่ปูก็ยังได้นำไก่งวงมาทำเป็นจ้อไก่งวงสูตรต้นตำรับของทางบ้านค่ะทำไส้กรอกไก่งวงจำหน่ายทั้งแพ็คเล็กและแพ็คใหญ่ทั้งหมดนี้นะคะจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้รับความนิยมเป็นอย่างมากท่านใดสนใจก็สามารถสั่งไปรับประทานกันได้ค่ะ
มาถึงช่วงนี้ค่ะมาดูเรื่องของความสวยงามกันบ้างก็คือนอกจากจะเป็นอาหารแล้วยังสามารถมาเป็นเครื่องประดับได้ด้วยวันนี้อีกหนึ่งท่านพี่เลยนะคะพี่น้ำ
พี่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งสวัสดีค่ะวันนี้จะสาธิตอะไรเอ่ย
ทำพวงกุญแจ
พวงกุญแจอันนี้คือขนจาก
จาก ไก่งวง
ไก่งวง
ไก่งวงของเราทั้งหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
มีไก่ไก่งวงแล้วก็ไก่เต้า
เราเราสีของเขาเป็นสีธรรมชาติหรือว่าไปย้อมอะไรยังไงบ้าง
ธรรมชาติด้วยแล้วก็ย้อมด้วย
อันนี้เป็นขนเป็นสีจากธรรมชาตินะคะเป็นขนของไก่งวงที่เป็นสีธรรมชาติเลย
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะส่วนอันนี้แค่เพิ่มสีสันเราก็จะย้อม
อืม
ค่ะเราที่ที่ย้อมส่วนใหญ่เราจะใช้ขนจากไก่งวงที่มีขนสีขาว
ค่ะ
เราก็มาย้อมให้มันมีสีประมาณนี้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็จะเป็นสีที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
เป็น ค่ะแบบนี้ค่ะเป็นงานที่ที่มาจากสีธรรมชาติค่ะ
ข้างๆวันนี้คือที่เราที่เราเห็นเนี่ยก็คืออันนี้เขาเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็น
เป็นหัวอินเดียแดง
หัวอินเดียนแดง
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ผลิตภัณฑ์จากนี่เลย
ขนไก่งวงค่ะ
ขนไก่งวงของเราทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็มีโชว์อยู่หลากหลายสีสันแต่วันนี้ที่สาธิตเป็นในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ทำพวงกุญแจเล็กๆง่ายๆค่ะเป็นที่ระลึก
พวงกุญแจ อ่ะ ง่ายจริงเหรอคะพี่น้ำผึ้ง
ง่ายค่ะง่ายค่ะง่ายค่ะ
<laughs> อ่ะใช้อะไรบ้างเริ่มได้เลยค่ะ
ก็จะมี ลูกปัดนะคะ
ค่ะ ลูก
หลักๆก็จะมีลูกปัดกับพวงกุญแจอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวพวงกุญแจที่ที่หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็จะใช้ด้ายเทียม
ค่ะ
ลำได้เทียนมาเข้าพวงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอามาร้อยค่ะ
ค่ะ อือหืออันนี้พี่เขาก็คือร้อยร้อยลูกปัดลงไปแล้ว
อ่าใช่อันนี้เราก็จะใช้แบบเนี้ยค่ะ นะคะ
เป็นแบบนี้
ใช่แล้วก็ใส่ลูกปัดเข้าไปแล้วยิงยิงกาวร้อน
ค่ะ ยิงกาวร้อน อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะดีไซน์เหรอคะว่าจะเอาแบบไหน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนอันนี้มันเป็นงานแบบความคิดสร้างสรรค์เนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
ใครอยากได้แบบไหนเสียบๆเข้าไปเลยสวยงามใครก็ของใครก็ของ
อือฮึ
ต้องบอกว่าไก่งวงนะคะใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนของร่างกายเนาะ
ค่ะ
สามารถที่จะใช้ตั้งแต่เนื้อนะคะ ขน ขี้
อ๋อได้หมดทั้งหมดเลย
<laughs> ค่ะ ไข่ค่ะ
อันนี้เป็นพวงกุญแจ
ใช่ที่ทำจากขนไก่งวง อันนี้ก็จะเป็นขนขนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นขนไก่ต๊อกอะค่ะ
ค่ะ ความคงทนของเขานี่มันมันอยู่ได้นานขนาดไหนคะ
ถ้าเก็บในร่มอะค่ะก็อยู่ได้นานค่ะ ส่วนอันนี้แล้วแต่ใครจะเอาไป ดีไซน์เนาะทำมาเป็นอันนี้ติดหมวกก็ได้
ค่ะ อ่า
เอาเป็นพวงกุญแจก็ได้ เอาไปทำยางรัดผมก็ได้แล้วแต่ใครจะใช้ใช่เอาไปทำต่างหูก็ได้ค่ะ
ยางรัดผมก็ก็ทำได้ด้วยก็คือ ค่ะ
พอดีผลิตภัณฑ์เราอ่าตอนนี้ไปออกงาน ไม่ได้เก็บไว้อันนี้จริงๆก็คือถ้าคนขนเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะนาน
อืม อ๋อเสร็จแล้ว เร็วมาก นี่แป๊บเดียวเอง สดสดร้อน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 ๆจากกาว <laughs> ร้อน
ร้อนค่ะร้อนค่ะร้อนค่ะร้อน
ร้อนจากกาว
ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือทำแบบนี้คือปกติแล้วเราทำขายที่ไหนคะอันนี้ขายที่หน้าฟาร์มหรือว่ายังไง
อันนี้ มีขายที่หน้าฟาร์มด้วยแล้วสอนทำที่หน้าฟาร์มแล้วก็ส่งขายไปยัง ลูกค้าต่างๆที่นำเอาไปจำหน่ายต่อด้วยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราราคาขายปกติอันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
พวงละสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นงาน handmade เลยนะคะ
เป็นราคาขายส่งค่ะ
นี่นะราคาขายส่งและอย่างตัวหัวอินแดงๆที่อยู่ข้างๆเราจะเป็นไซส์เขาเรียกอะไรเป็นไซส์ไซส์เล็กเหรอหรือว่าไซส์สั้น
ค่ะ ไซส์เล็กอะค่ะ อันนี้เป็นไซส์สั้นนะหัวสั้นนะคะ
ค่ะ
ก็หัวสั้นอันนี้เริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาท
ใช่ส่วน
และถ้าเป็นยาวแบบนี้
หัวยาวก็จะมีตั้งแต่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อะค่ะ
อืม
ก็คือแล้วแต่ความยาวเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เวลาเรา คัดขน
ค่ะ
ค่อนข้างจะคัดยากอะค่ะ
อืม
ของเรานี่สามารถที่เรามีจำหน่ายทุกอย่างนะคะพวกขนอันนี้ค่ะขนเล็กขนใหญ่ขนทุกไซส์เราก็มีขายด้วยค่ะเพราะตอนนี้เราก็มีจำหน่ายทุกอย่างเพราะว่าในส่วนของเกษตรกรเงี้ยค่ะพอมีลูกค้าสั่งมา
อ๋อ
สั่งผ่านกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสั่งให้เกษตรกรเป็นคนเก็บเพราะว่าเก็บรวบรวมค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นขนแบบนี้นะคะก็คือขนทุกไซส์ของเราอยู่ที่ สองพัน แต่ถ้าเป็นยาว
ค่ะ
สิบสอง นิ้วขึ้นไปอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ต่อกิโล
อ๋อขายเป็นกิโลกรัม
ค่ะ ใช่
ก็คือแล้วแต่อยากจะได้เป็นแบบไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่จะ
เป็นขีดเล็กขีดใหญ่ได้หมด ค่ะ
กี่ขีดอะไรก็ซื้อไปได้แต่สีนี่ก็คือเราย้อมให้หรือว่าเขาไปย้อมเองตามธรรมชาติ
ได้ค่ะได้ เรามีทั้งย้อมให้แล้วก็ เอาไปย้อมเองก็ได้เพราะว่าแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนบางคนอาจจะย้อมเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีขาวลายอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่างานมันสามารถที่จะเอาไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไอเดียได้เยอะอะค่ะ
ค่ะและอย่างตัวหัวอินเดียนแดงต่างๆเหล่านี้ค่ะเราต้องมีการสั่งล่วงหน้าหรือว่ายังไงบ้าง
สามารถสั่งทำได้ค่ะดูแบบมาแล้วสั่งเราทำได้เราสามารถทำได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่าจะสั่งแบบไหนหรือว่ามีแบบมาให้เราก็คือขอแบบนี้นะคะอะไรเงี้ยก็คุยกันว่าจะใช้ขนกี่เส้น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ โอ้เลือกได้ด้วย
ค่ะแล้วก็เลือกได้ค่ะส่วนสีที่จะใช้อย่างเงี้ยค่ะสามารถเลือกได้ว่าเป็นลูกปัดสีอะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ
ขนผู้สีอะไรขนหางสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างอย่างที่ทราบมาเบื้องต้นก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็น
เป็นงาน handmade หมด
งาน handmade ของชาวบ้านในชุมชนด้วย
งานทำมือใช่ค่ะใช่เป็นงานทำมือทั้งหมดอะค่ะ
ความถนัดของแต่ละคนนะคะนี่ร้อยลูกปัดแบบว่าละเอียดมากแล้วก็เล่นสี
ค่ะ ก็จะเป็นแบ่งงานกันทำอะค่ะใช่
ค่ะ ก็สามารถสั่งได้นะชอบแบบไหนก็สามารถมาสั่งกันได้
ค่ะ ก็เป็นงานที่สามารถเลือกแบบมาได้สั่งเราได้เราสามารถทำได้ตามแบบที่ท่านต้องการได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชื่อแล้วแหละว่าใช้ได้ครบทุกส่วนจริงๆ
ค่ะ
ทีนี้ที่นี่บอกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเวลาคณะจะมาเนี่ยค่ะครั้งหนึ่งเนี่ยรองรับได้ประมาณสักกี่ท่านคะ
ค่ะ อันนี้รองรับได้อยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบท่าน
ค่ะ
ค่ะ
มาถึงเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง
ขึ้นอยู่กับว่าอยากเรียนรู้อะไรตั้งแต่ขบวนการเลี้ยงถึงการแปรรูปเป็นเมนูอาหารหรือเป็นผลิตภัณฑ์จากขน
อือฮึ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีตั้งแต่นักศึกษาเด็กอนุบาลเด็กเล็กยันเด็กมหาวิทยาลัยเข้ามาดูงานที่นี่แล้วก็เป็นกลุ่มอาชีพเป็นชาวบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น smart farmer ที่ก็มีติดต่อเข้ามามาดูงานอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะสนใจอยากจะเข้ามาซื้อสินค้ามาสั่งผลิตภัณฑ์หรือว่าจะมาศึกษาข้อมูลต่างๆสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ติดต่อมาได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ สอง นะคะหรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ค่ะหรือติดต่อผ่าน หน่วยงานราชการก็ได้ค่ะก็ยินดีที่จะให้ความรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่ามากันได้นะคะมาดูสัตว์เศรษฐกิจของบ้านเราที่สามารถสร้างรายได้จริงๆวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำพึ่งด้วยนะคะวันนี้เราจะลาไปด้วยภาพความสวยงามของสีสันต่างๆเหล่านี้นะคะโอกาสหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ